เดินทางกลับแล้วนะคะ อาจารย์แม่โจ๊ก ขอลงคลิปที่เดินทางกลับ ประเทศไทยก่อนนะคะ และ มีคลิป ที่ไปเมือง อีกหลายๆเมืองนะคะ ที่ยังลงไม่หมดนะคะ เพราะว่า ภารกิจเยอะมาก และอาจารย์แม่โจ๊กได้กลับมาประเทศไทยแล้วนะคะ แล้วก็ มาทำพิธี บวงสรวงรับบารมีพระมารดานะคะ ก็ขอให้ทุกท่านที่ติดตาม ชม การเดินทางแสวงบุญรับบารมีของอาจารย์แม่โจ๊กนะคะ ก็ติดตามชมคลิปที่อาจารย์แม่โจ๊กบวงสรวง รับบารมีพระมารดา ประทานพร และมอบ ของมงคลในพิธีบวงสรวง ในพิธีที่ไปทำพิธีในสถานที่ต่างๆ กลับมาให้กับผู้ศรัทธานะคะที่ติดตาม
ประเทศไทยแล้วนะคะ
ท่านใดที่ติดตามคลิปอาจารย์แม่โจ๊กนะคะ ก็ รอชมนะคะ แล้วก็ อยากได้ วัตถุมงคลใดๆ ก็สามารถร่วมกิจกรรมกับอาจารย์แม่โจ๊กได้นะคะ ในแต่ละคลิปแต่ละช่วงเวลา อาจารย์แม่โจ๊กก็จะ อาจจะมาไลฟ์สดแล้วก็มา สนทนากันนะคะ หลังจากกลับจากเนปาลและพิธีต่างๆ ก็จะมีเวลามา คุยกับทุกๆคนนะคะ แล้วก็ให้แง่คิดในสัจธรรมชีวิต คนมีองค์ และเส้นทางแห่งการสร้างกรรมดี ในทางสายธรรมสายเทพที่อาจารย์แม่โจ๊กกายสังขารนี้ เผยแพร่ชีวิตตนเองเป็นธรรมทานเป็นวิทยาทานมาตลอด 10 ปีที่ผ่านมานะคะ ใน 10 ปีหลังนี้อาจารย์แม่
कारणवश जहाजभित्रको चाप घट्न गएमा
โจ๊กก็จะ มอบพลังงานที่ดี
सो मास्क आफन्तमा छाड्नेछ।
มอบสิ่งดีๆให้กับผู้คน
मास्कलाई
ให้กับ
आफूतिर तानी नाक तथा मुख छोपी
กัลยาณมิตร และศิษยานุศิษย์
श्वास फेर्नुपर्छ।
ผู้ศรัทธา ได้รับพลัง
हरेक सिटको।
ที่ดีมีชีวิตที่ดีประสบความสำเร็จได้ ด้วยการทำความดีนะคะ ตรงนี้ก็คือเส้นทางชีวิตของอาจารย์แม่โจ๊กก็ ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะ ก็มีอุปสรรคมีปัญหา มี ความทุกข์และความสุขคละเคล้ากันเช่นทุกคนนะคะ ตรงนี้ก็อยากส่งพลังดีๆให้กับทุกคน ตอนนี้ก็ เดินทาง ขึ้นเครื่องแล้วนะคะ แล้วก็เครื่องก็กำลัง ขึ้น ชมบรรยากาศ เก็บบรรยากาศมาให้ชมกันนะคะ ตรงนี้อาจารย์แม่โจ๊กก็ สิ่งไหนที่ทำได้ สิ่งไหนที่เก็บเกี่ยว สิ่งที่ เราได้เห็นได้สัมผัสได้เรียนรู้ ก็อยากให้ทุกคนได้ดูไปพร้อมๆกัน ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์การเดินทาง หรือว่าสถานที่ต่างๆ อาจารย์แม่โจ๊กก็อยากจะถ่ายมาให้ชมกัน เก็บภาพบรรยากาศในแต่ละที่แต่ละเมืองเท่าที่ทำได้นะคะ จริงๆแล้วอาจารย์แม่โจ๊กก็ได้รับการฝึก การถ่ายภาพหรือว่าการเก็บเกี่ยวทุกอย่างเพื่อที่จะเป็นความทรงจำที่ดีให้กับตัวเราเอง และสามารถเผยแพร่แบ่งปันให้กับผู้ที่ไม่ได้ไป ได้เห็นแล้วก็ได้ชมบรรยากาศไปพร้อมๆกัน ตรงนี้อาจารย์แม่โจ๊กก็สาธุกับทุกท่านนะคะที่ติดตาม บรรยากาศนะคะ ที่เครื่องกำลังขึ้น วิ่งตรงรันเวย์นะคะ ตรงนี้ก็ เก็บมาให้ชมกัน แล้วเดี๋ยว ไปเจอกันที่ สุวรรณภูมิไทยแลนด์นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตาม และก็ขอให้ได้รับ พลังดีๆ สิ่งดีๆ จากการที่ดูคลิป ของ พระมารดากายสังขารอาจารย์แม่โจ๊กนะคะ สาธุเจ้าค่ะ